ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของครูณิชา วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ ชอบมาก เก้าห้า เจาะ เก้าสี่ หกห้า หกสี่ สี่ห้า ชุด สาม ตัว สี่เก้าหก และ หกเก้าห้า ตัวกัน เก้าเก้า และ หกหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย ครูณิชา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ